มีกล่อง PSI S2 S3 แต่อยากดูช่อง Truevisions จะทำได้ไหม ทำอย่างไร เดี๋ยวตามมาดูเลย สวัสดีครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปตอนนี้เป็น EP 281 นะครับ ก็จะมาแนะนำการลงทะเบียนเพื่อรับชมช่องรายการจาก Truevisions นะครับ โดยอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น True Smart Link นะครับ เป็น dongle นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ SIM to Move นะครับ แบบเติมเงินมาคู่กันนะครับ อุปกรณ์นะครับที่จะมาทำการเชื่อมต่อเพื่อดูช่อง Truevisions นะครับ ก็จะมีตัวนี้เลยครับ ก็จะเป็น Smart Link นะครับ True Smart Link พร้อมกับ SIM to Move ชนิดเติมเงินนะครับ อันนี้ผมลงทะเบียนที่ช็อปของ True มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เหลือจะ ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนการลงทะเบียนเพื่อรับชมช่อง Truevisions นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างผมก็จะใช้กับกล่อง PSI S2 HD นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ส่วนระบบจานจะใช้เชื่อมต่อกับจานดาวเทียมชนิด KU band เท่านั้นนะครับ ชนิด C band ไม่สามารถใช้ได้ครับ ขั้นตอนแรกก็นำ SIM to Move นะครับ ไปลงทะเบียนที่ True Shop นะครับ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำการอัปเกรดนะครับ กดปุ่ม Info ตัวนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ กด Info ดูข้อมูลนะครับ จะเห็นว่ายังไม่มีหมายเลขเครื่องนะครับ หมายเลขกล่องในนี้นะครับ ในตัวกล่อง S2 นะครับ เราจะต้องทำการอัปเกรดผ่าน Wi-Fi ซะก่อนนะครับ โดยใช้ dongle นะครับ การเชื่อมต่อนะครับ ก็สามารถดูได้ที่คลิปด้านบนเลยนะครับ หลังจากที่เราอัปเกรดผ่าน Wi-Fi แล้วนะครับ เป็นเวอร์ชัน IPV 321 นะครับ KU จะเห็นว่ามีหมายเลข True Smart Link ขึ้นมาแล้วก็เลขกล่องขึ้นมาแล้วนะครับ ของตัวนี้นะครับ ของกล่องตัวนี้นะครับ ก็จะได้หมายเลขกล่องมาแล้ว แต่ว่าเลข True Smart Link เราต้องเสียบตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ เป็น dongle ของ True ครับ เสียบเข้าไปที่กล่องครับ เอา Wi-Fi dongle ออกก่อนนะครับ เราก็จะเสียบตัว dongle ของ True เข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปที่ช่อง USB นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวดูที่หน้าจอนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ จะเห็นว่ามีหมายเลข True Smart Link ขึ้นมานะครับ เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็หมายเลขกล่อง 2 แถวนะครับ ดูที่ 2 แถวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการส่งข้อความ SMS นะครับ เพื่อลงทะเบียนรับชมช่อง Truevisions กันนะครับ เราจะส่งข้อความไปที่เบอร์หมายเลขนี้นะครับ 9647589 นะครับ หลังจากนั้นก็พิมพ์ 1 นะครับ พิมพ์ 1 แล้วเว้นวรรคนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่เลข True Smart Link นะครับ เราต้องจดไว้ก่อนนะครับ หรือว่าดูที่หน้าจอทีวีก็ได้นะครับ พอได้เลข True Smart Link แล้วกดวรรค1ครั้งนะครับ แล้วก็ตามด้วยหมายเลขกล่องนะครับ กดหมายเลขกล่องเข้าไปครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลนะครับ หมายเลข True Smart Link แล้วก็เว้นวรรคเลขกล่องเสร็จแล้วนะครับ ก็กดส่งข้อความไปเลยนะครับ กดส่ง กลับมาดูที่กล่องดาวเทียมเลยนะครับ ตอนนี้ภาพจะขึ้นแล้วนะครับ ก็คือส่งข้อความไปสำเร็จนะครับ ก็จะรับชมช่อง True Sport 7 ได้แล้วนะครับ การรับชมนะครับก็สามารถรับชมได้ตั้งแต่ช่อง 222 ถึง 236 นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะดูได้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูที่ช่อง 222 ก่อนนะครับ อันนี้เป็นช่องแรกนะครับ ที่สามารถรับชมได้จากแพ็กเกจดูฟรี 1 เดือน นี่นะครับ อันนี้จะเป็นช่องหมายเลข 222 นะครับ เป็นแพ็กเกจวาไรตี้นะครับ ถึง 235 นะครับผม อันนี้ก็จะรับชมได้หมดนะครับ ถึง 235 เป็นแพ็กเกจวาไรตี้รับชมได้นะครับ อันนี้รับชมฟรี 1 เดือนนะครับ เดือนต่อไปต้องเติม 150 บาท ก็จะรับชมได้ทั้ง 3 แพ็กเกจนะครับ แล้วก็จะมี 224 นะครับ ถึง 234 ครับผม เป็นอันนี้นะครับ เป็นแพ็กเกจ basic นะครับ แล้วก็จะมีแพ็กเกจฟรีทีวีนะครับ223แล้วก็236นะครับ TNN อันนี้นะครับ TNN กับ ปลุกปัญญานะครับก็จะเป็น ช่องเป็นแพ็กเกจฟรีนะครับผม ช่องที่ดูได้จากแพ็กเกจนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดือนแรกจะรับชมฟรีครับเดือนต่อไปก็จะต้องจ่ายเติมเงินเข้าไปใน Sim to Move นะครับ150 บาทนะครับถึงจะรับชมได้3แพ็กเกจนี้นะครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างช่องรายการ พวกการ์ตูนนะครับ แล้วก็พวกสารคดีนะครับผม คลิปแนะนำการลงทะเบียนเพื่อรับชมช่อง Truevisions ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ 95% ยังไม่ได้กดติดตาม Subscribe ช่องนี้นะครับ ฝากให้กำลังใจด้วยการกดติดตามช่องให้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดตรงรูปกระดิ่งด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ